อ้าว เป็นมันเกาะเฮือนี่บ่ ลุ้นๆ ครับพี่น้อง ลุ้น โย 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 สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เริ่มต้นกับบ่มีเสียงน้องเฮือครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้นะครับ กะสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งวิถีชีวิตของพี่ของน้องที่อาศัยอยู่ริมฝั่งน้ำโขงแบบแปลกๆ ครับ ไปยามเบ็ดครับ ที่ว่าแปลกก็คือเป็นเบ็ดโยนครับพี่น้องครับ นะ เบ็ดโยน เบ็ดโยนนี่ก็สิ สายของมันก็เอาเชือกเขียวครับ ต่อลงไปประมาณ 4-5 เมตรครับ แล้วก็ถ่วงด้วยนะครับ ขวดน้ำหรือว่าก้อนหิน ขวดน้ำนี่ก็ส่วนมากจะเป็นขวดน้ำดื่มบำรุงกำลังครับ นะ ใส่น้ำเต็มนะครับ มัดคอมันจุกลงไป แต่บางทีก็เอาก้อนหินครับ แล้วก็ต่อสายลีดลงไปประมาณ 50 ถึง 1 เมตรนะครับ ก็เกี่ยวเหยื่อแล้วก็โยนลงไปในน้ำครับ <laughs> มื้อนี้นะครับ ตู้ลมพาเลาะบ่ได้มาคนเดียวครับ ผู้ได้ นี่ครับ คุณพ่อกตัญญูวันดีนะครับ โอ้ เพิ่นตัดผมใหม่ครับ ท่านครูบัดดี้เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นสิบวชเข้าพรรษาว่าซั่น บ่แม่นครับ เพิ่นตัดผมใหม่ ไปหาหมอว่าหมอ ไปหาช่างว่าช่างจักสิเอาทรงใดว่าซั่น <laughs> เอาทรง เพิ่นว่าเอาทรงบู๊วิบูลย์นันท์ เพิ่นว่า สมัยแต่ก่อนเบิ่งหนัง <laughs> ครับ ขออนุญาตเจริญครับอันนี้นะ
ไอ้ยามองหน่อย ยามแล้วเนี่ยขั้น
นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ กะสิ โอ้ย ทางใต้ครับ ใส่ไปใส่มานี่เบ็ดโยนนี่ บ่ใส่แต่แถวนี้บ่ลงไปนี่
เพิ่งก็มียามมาแล้ว
โอ้ ยามมาแล้วครับ ตู้ลมมาบ่ทันเพิ่นครับ พี่น้องครับ ข้าไอ้แหนกระดูกไก่ของแม่น้อมอยู่ครับ <laughs> ตู้ลมมามื้อเช้าเลยครับ เพิ่นยังบ่ทันตื่นครับ เห็นแต่เมียเพิ่นปิ้งไก่อยู่ครับ
โอ้ย สายมองจะมาที่นี่เหรอ สายมองจะมา
นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ ฝนคือสิตกครับนะ ฝนคือสิตก
ไปเว้ย
อึมครึมอยู่ครับ อึมครึม อึมครึมอยู่ครับ แล้วก็ โอ้ย นะครับ ฝนนะ ฝากของครับพี่น้อง เตอร์ ฮะ ไม่คล้องติ มันไม่คล้องติ ทางฝากของครับพี่น้องครับ ดอนเกษตร ทางฝั่งฝากดอนเกษตรก็มีน้ำอยู่ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะครับ เป็นบ้านดอนลับครับ โยนไอ้โมนี่ก็มีบ่ สำหรับเบ็ดโยนนะครับโยนลงไปตู้มลงไปกับอีกส่วนหนึ่งกับมัดไปกับกอไข่กอเหล้ากอยังนี่นะครับนี่ครับ
ให้ผมเอาเลย
<coughs>
ความว่างก็ไปเชื่อกัน
คือร่มสบายครับมื้อนี้บ่ได้พายบ่ได้ง่าย
ยึก
<laughs>
ยึกมันจัด
อ้าว เว้นมันกอเหือนี่บ่ <laughs> ลุ้นๆครับลุ้น โจ
โอ้
โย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  ในที่สุดก็มา อันนี้เป็นอุปกรณ์หาอยู่หากินครับเต้าครับ เบ็ดเต้า เบ็ดเต้าอีบะลองต้องแต่ง
ฝาเกี่ยวแล้วลุงก็มองแม่เขา ไป ไปลงไป อย่าไม่เรื่องผม เล่าผม
เพิ่นเอาสูตรของ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าครับเป็นนังครับตื่นเช้าให้มีเก้าแนวยาม <laughs> อย่าไปยามแต่เก้าเต้าหลังอ่องบ่ได้ครับบ่ได้อยู่กินหรอก
โว้
<laughs>
เบิ่งเลย
เดี๋ยว เลยครับนายท้ายครับนายท้ายครับ พ่อกตัญญูวันดีครับ
บัวแล้ว หางไปจับ
นายท้ายครับคุณพ่อกตัญญูวันดีโอ้หักตัวนะ
รอบไหลรอบบ้านเห็นเลย นี่หน่อยเขาให้ได้เลย
ผมเห็นมันลิบแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ของเจ้า รอบเป็น รอบอุนุน่าครับได้มุดแท้ๆครับ จนถอดลักขึ้นมาเลยครับ พอโมเมนต์ถ้ามุดลงไปนะ
มันไหลไปแล้ว
ฮะ
มันไหลทิ่มแล้ว
เพราะว่า ของโมเมนต์ทันมุดทัน จนใจสิขาดพอได้เตะ
โอ้โหลด
มัน เอาละครับยามอยู่ครับเนอะ อรุณนำกันครับพี่น้องครับโยนลงไปนี่เพิ่นก็เลยห้องเบ็ดโยนครับ
เบิ่งรอบกูเด้อ
คือมาตามไม่เลยวะ
เดี๋ยวมา
โอ้ยมันกินกับเว้นอยู่ดิ
เข้าท่าเบิ่งรอบกู มัดไว้ที่หน้าเฮ้ย
มัดมันก็ต้องอันนั้นตกไหม มันเลิกเคยหมอแม่นมุดลงไปนี่จนสุดผู้เด้พอเตะผู้เด้ โอ้ยรอดไปพี่น้อง
ไม่ใช่รอบนี้ รอบไหนแหละ
เสือกมันทัดสิบมัดบ่ตะนุ
มันมัดใช้ไว้เลย
โอ้มัดไว้มันก็ต้องอยู่ไหม เขาแซงเอามุดเบิ้ง
โอ้ยมันว่าไม่สนุกครับ
เชือกก็สิมันเชือกน้อย
มันไหลไปแล้ววัน
มันเชือกใหญ่มันพอจะขาด
โง่คันไอ้ มันไปมันก็ไปทั้งลักเลย นี่ครับเป็นบรรยากาศครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศเลย
ว้ารักยังอยู่
ตัวนั้นโลกของแม่นบ่
เขาลงแม่นอยู่ ไหลนาวิ่งไหลไปดีนี่เนาะ
โอ้ยมันบ่ไหวแล้วน้ำมันทางออก
ไปติด
โอ้ติดหัวเชือกกับตัว
ติดรถเพื่อติดได้ให้เขาไว้ได้แล้วหัน
ติดจักไปแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้นะครับ
ง่ายเฮ็ดหรอ
แต่ แช่แช่แช่ บ่มีกำลังวะ <coughs> คือกันครับรถขาดสารครับพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เอาน้ำมันนะครับ พักสองมือแล้วครับน้ำมันข้นนะครับ ผู้ใดจัดไหลเต้านะกระดก โอ้เขาพรรษาด้วยครับข้างหลังเลยครับเขาพรรษาครับ เอ๋ก็กรึบกรึบกรึบเนี่ยไปเลยครับ ไปครับไปทางใต้ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ อากาศยามเช้า ริมฝั่งแม่น้ำโขง <laughs> โอ้ได้หลายขนาดน้ำปลาในขั้วอยู่กับบอนเลยเนาะ สารสิบเบ็ดครับคุณนะเอ้ย
ลวงไว้แล้วนะลวงไว้
<laughs> โอ้ครับพี่น้องครับ ถือว่าพาพี่พาน้องนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ปลาเฮ้ากันได้ตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ย เจ้า ฮะ เป็นบรรยากาศย่ำเช้าครับพี่น้องครับโอ้ย อันนี้เป็นกระชังเลี้ยงปลานิลในแม่น้ำโขงครับ ที่บ้านชายคลองครับเอายก ยก โอ้ย อันนี้แกเป็นเมียผู้ช่วยไพรวัน
เดี๋ยวเพิ่นแล้วปลาก็ได้
ชัยภูธร
แล้วสอง
สองแล้ว กำลังชิมาตัวหนึ่ง <laughs> บ้านริมคลอง คลองกับคลองไงกระดักกระเด้า
มันเป็นห่วงเพิ่นเบิดเลยแหละ เพิ่นก็ได้ บ่ได้หรอ
แต่เด็ดเอาหมดละบ่เฮ้ยป่าแถวนี้
เออเพิ่นว่าบ่ได้
โอ้ ผู้ใดโกยจังโก้บ่ โกยจังโก้ บ่าวเมืองหนองคาย มาเอาเมียเมืองหนองคัน โอ้คอดไว้แบบนี้บ่หมายนะครับเนี่ย
มันยังยากจังแรงเงินเสีย ไปถอย
แล้วครับยามอีกแล้วครับยามอีกแล้วครับ โอ้ยอันนี้ก็ฮักว่ะนะ เมืองหนองคาย <laughs> เอาเมียเมืองหนองคัน
ปลาเราอยู่พูดไปเลย
โอ้ ขากล้องก็จะหักเลย โอ้ มันลอกผู้ใดของตาเดชบ่นี่
ตะโก้
อย่ามาเด้อโก้
ตาเดช
รอบมีแต่ของตาเดชละ อย่าเข้ามาตัว โอ้ย วึด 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 กอเหล้านะครับ วึด วึดอยู่ได้แม่เนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นะ กอเหล้าวึด วึดกัน เหยื่อก็จะเอาลูกปลานิลนะ ไปเรื่อย ฮอด 100 อยู่บ่ เบ็ดโยนนะฮอด 100 บ่
โอ้ ใส่บ่ 100 มันก็อยู่
ว้าย จักสอง
20 30
จัก 200 พุ้นนะ <laughs> ว่าละเธอ ผมว่าลงผู้เดียว ผมลงนำเด้ จังหมานนะเด้ เออ โกจะโก้ <laughs> มาเบิ่งหนองคาย มาเมียเบิ่งหนองคัน
เนี่ยว่าบ้านใช้ลอกไปเห็นจักหลังนั่นไง โก้ โก้
คนหลอกลวง
ฮะ โอ้ ได้ขนาดว่าอยู่ ได้อยู่ 2-3 โลว่าอยู่ ใช่ ใช่ได้ ใช่ดอนเว้ย
โอ้ย ตุ้มปลาร้า ตุ้มปลาร้ากันมีติ
อันนี้ใช่
โอ้
ไอเดียเอาเนาะ ไอเดียเอาเหรอ โอ้ เฮ็ดเอาเนาะ
เออ แม่นความ
กูเบิ่งตัวอย่างกูเฮ็ดเป็นตุ้มปลาร้า
ไปเฮ็ดนะเฮาก็ได้
เบิ่งตัวอย่าง
ครับพี่น้องครับ พายไปเลยครับพี่น้องเลย อ้าวครับ ล่องเรือมา ว่าเพิ่นบ่ให้ร้องเพลงครับพี่น้อง
ไปร้องเพลง ร้องอะไร
ร้องเพลง ร้องเพลงเพิ่นสิสุกลงน้ำครับ
นี่ได้ยินเนาะ
ผมมีฝุ่นใส่เลยจัก
ครับ ร้องเพลงเพิ่นสิสุกลงน้ำ
ห้าหลัง ยังห้าหลัง
ยังห้าหลังเลย เอาไปต่อครับพี่น้องครับ นะ ได้ปะไง อ๋อ ลูกแม่บ่ วัดไก่ ว้าย เหลืออีกห้าหกหลังนะครับ ตอนนี้เฮากลับมาอยู่ในเขตบ้านหนองเทาแล้วครับ โอ้ ได้ตื่มมาเนาะครับ ได้ตื่มบ่นอ กะละได้ตื่มบ่นอนอนอ โอ้ ผู้บ่าวครับ โอ้ โทษ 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 โอ้ เสื่องปลาไปเนาะ <laughs> เออ เนาะ เนาะ โอ้ ขวดหลายใช่ปะ เนี่ย พี่น้องเฮากะยามเบ็ด ยามมอง เบ็ดโยน ได้ปะ เอาเครื่องอ่ะ โอ้ โทษ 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 เดี๋ยวเอามาร่วมกันก่อนเด้อ <laughs> โอ้ ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง อ้าว ขอจักตัว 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 ขอตื่มอีกจักตัวครับพี่น้องครับ <laughs> ขอตื่มอีกสักตัวนะ ตื่มตัวนี้นะ บ่มีหมู่ตี บ่มีหมู่ตี แต่มือละโตนั่นบ่
ให้มันขายให้แต่แปมพุ่น ขายให้เต็ม
อ่า
ขาย 1,000 บ่ขาย 2,000
ได้ 2,000 พุ่นนะ
เออ
โอ้
บ่ขายเพิ่นใส่เด้ คนสิขายนี่เนาะ เขาใส่ลังเดียวอยู่ ลังเดียวเนาะ
เอาละครับ มาลุ้นครับ ว่าสิได้หมู่บ่ครับ <laughs> แต่ละทีมงาน อีกทีมงานของเฮาอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ผู้ช่วยอานนท์ แล้วก็บ่าวอามอน ได้ปลาเคิ่งครับพี่น้อง เขาตะบงให้เขาเอาปลาดุกใส่บ่ เขาว่าเมื่อเช้านี้ว่าปลาดุกใส่ อ๋อ
ไม่ใช่ในอยู่ เขาใส่ลังเดียวนี่หรอ
เอาบ่ได้คอดไว้บ่ บ่ได้หมายไว้บ่
ใส่อยู่หลังเหรอ
ครับ ลักษณะเป็นนี้ครับ กันยา อื้อ โอ้ ไปสุดอยู่ไสนี่
พูดแล้วฮอดป่าหนาม
บ่
ห่วยห่วย
ตึงแล้วครับพี่น้องครับตึงแล้วครับ ตึงหรือเปล่า
ป่ายังตัว ใหญ่นี่
ได้ว่าป่า
มหาป่ามหาดึกถึงมาเขาผู้รัง
นี่ครับมัดใส่กอไข่กอเหล้านี่แหละครับ
ไปทุกกอก็ว่าดึกถึงบุญขึ้น
แต่มงทึกอยู่ฝักของบ่
ไม่ใช่จะปลุกไปฝากไปทุกอย่าง
เด็กจักเนาะ จักไหน
บ่คือไทยบ้านเฮาอะ บ่แม่นไทยบ้านเฮาเด้แม่นทางเฮา ไทยบ้านเดินลับบ่ ฮะคือตึงแท้แต่หนูตัวนี้ บ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โตนพัฒนา ไม่ล่ะ
มันใช่ไปได้ปลาน้ำใช่ไปยังปลาน้ำ
โอ้ บ่ทนทานขึ้นตะมง หากินแต่มองแปลนตัว
ที่ใช่มองเขาก่อนตัว
ตายนี่ก็ ขายเลย
สิได้คอดตะบุ
นี่
นี่ดิ
โอ้นี่
ปลาน้ำ
วุด นี่ครับเบ็ดโยนครับพี่น้องครับ คือดีวันนี้ ผลงานของเรา มุดได้ไหมมุดได้ไหม
มันค่อยเข้าเลย
มีโอกาสครับพี่น้องครับมีโอกาส มีโอกาส ครับพี่น้องครับมีแต่เหือพี่เหือน้องหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ โอ้ย แล่นไปแล่นมาครับ <coughs> แม่นมั้งไหลเตา ตะบุญไปฮอดพุทธละ
ไปเลย
โอ้ แล้ว
มึงเด้อ ติจัก
โอ้ย รูปเสียเปรียบขนาดเป็นว่าตัวนึง
เรือเฮือใหม่อยู่ดอก เรือเฮือใหม่อยู่ดอก ก็บ่มี
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับ <laughs> จากลาพี่จากลาน้องไปเท่านี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ เพื่อให้พี่ให้น้องนะครับ ได้เบิ่งพระเอกของเฮามุดน้ำนะ แต่บ่ได้เบิ่งครับพี่น้องครับนะ โอ้ นะ ก็บ่ได้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย นะครับ พอดูน่าจะเริ่มตู้ลมพาเลาะ พอกันตัดชื่อวัดดีครับ จากลาพี่จากน้องไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
โอ้ย ใส่เส้นก่อน เข้าไปในป่าไป เส้นเนี่ยเข้าไปในป่าไป